สวัสดีครับ แก่อยากเซิร์ฟนะครับ เทปนี้ก็พามาดูนี่ครับ ดีแคทลอนสาขาบางนานะสาขาใหญ่นะครับ ว่ามาดูกันว่า มีอะไรเหลือบ้างนะครับ อุปกรณ์สเก็ตอะไรมีไหมพอดีผ่านพอดี ก็เลยเข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็ 13 เมษายนนะครับสงกรานต์พอดี ครับเราก็ ผ่านมาก็จะพาไปเช็คนะครับว่า ส่วนของสเก็ตบอร์ดนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์แคมปิ้งยังมีเหมือนเดิม แต่ที่นี่มีครบๆนะสเก็ตบอร์ดอยู่ข้างในนู้น ไปดูกัน รถสเก็ตมีธนูนะครับ นู่นโซนหมวกกันน็อก นี่บอร์ด นี่ดีแคทลอนก็จะมีโซนนี้ให้ดูนะครับโซนลอง test นะครับ นี่ อุปกรณ์ กัน ไม่เหลือไซส์แล้วนะอันนี้ อย่างที่เอด้าซื้อไปนะครับ350โคตรคุ้มอ่ะ ของเด็ก ของผู้ใหญ่ไม่มีแล้วนะครับ ที่ซื้อมา มีหมวกกันน็อก หมวกนี้ก็สวยดีแฮะ ไม่มีสีดำ เปิดให้ดูเลยโล่งๆนี่ครับมีบอร์ดให้ลองบอร์ดนก มีฟิต มียัมบะ มีลองบอร์ดนะครับ นี่อันนี้ก็บอร์ดนกเหมือนกันน้องก็ลองอยู่ ครับมีที่ให้ลอง นะครับนี่มีบอร์ดให้ลองเพียบเลยแต่ก็ดูของ หมด นะครับเปิดไว้ให้ดู ดูครับ shelf หมดเกลี้ยงนะครับ เหลือแค่หมวกนะครับผมนายโดนหมวกแล้วเนี่ย หมวกสวยดี700นะเนี่ย หมวกเหลือแค่3ใบหมดแล้ว ไม่รู้มีไซส์หรือเปล่าด้วย ครับดู อันนี้จักรยาน ไว้650อันนี้ของเด็กที่ด้ามี อันนี้ ไออุปกรณ์ safety size ผู้ใหญ่ไม่มีแล้วหมดที่เป็นชุด650หมดเกลี้ยงเหลือแต่เด็กของเด็กนะครับช่วงนี้ โรลเลอร์เบดดูได้แล้วนี้นี่600ลองดู นะครับ อันนี้คุ้มลูกสาวใช้อยู่ก็คุ้มนะครับ ผมไปดูหมวกกันน็อกก่อน นี่หมวก700ดูไซส์ก่อนเลย55 59มีแต่ไซส์ M หมดเลยเหลือแต่ไซส์ M แต่ลายสวยดีนะ ลายสวยดีนี่ เนี่ยตอนแรกกะจะมาเอาหมวกเนี่ยนะ มี safety หน่อยแหละแต่บอกว่า นี่ลายสวย แต่เล็กไปหน่อย จะเล็กไปหน่อย สวมเลยได้ไหม สรุปว่าอดนะครับ เราต้องไซส์ใหญ่กว่านี้อีกเบอร์หนึ่ง ใส่แล้วตึงหัวไปหน่อย ไม่มี เราไปดูตรงนู้นหน่อย อันนี้ส่วนให้ test นะครับ มีทั้งสกูตเตอร์ทั้ง เซิร์ฟสเก็ตเป็นบอร์ดนกที่น้องถืออยู่นะครับ แล้วก็นี่ยัมบ้า900มีให้ลองเพียบเลยสกูตเตอร์ เพียบเลยนะครับ ลองดูได้ ไปดูเซิร์ฟสเก็ตหน่อย นะครับนี่ เหลือแค่นี้ นี่อันนี้ เหลือแค่ป้ายราคานะครับ นี่ ยัมบะนี่บอร์ดนก 3,400นะครับ จำหน่ายหน้าร้านเท่านั้นนะครับนี่ ยัมบะ500 longboard แล้วก็บอร์ดนกอันนี้เขาเขียนว่าจำหน่ายหน้าเท่านั้นนะครับแล้ว limit 1บอร์ดต่อ1 member ส่วนนี้จำหน่ายออนไลน์นะครับ มีบอร์ดฟิต นะครับออนไลน์ยัมบะ900อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เลยคือเซิร์ฟสเก็ตจำไว้นะครับเซิร์ฟสเก็ตรุ่นเดียวที่เป็นของดีแคทลอนนะครับที่เป็นเซิร์ฟมาเลยเป็นรุ่นเดียวนะครับรุ่นนี้ longboard carve540 Bird นะครับ อันนี้แจ่มเลยที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ดูครับเดี๋ยวเปิดไลน์ให้ดูไม่มีของ ของไม่มีนะครับ ไม่เคยมีอยู่แล้วไม่เคยเจอมานานแล้วนะครับเจอแต่ resale ที่เอาเมืองนอกมาขายกันครับ 7-8 พัน อันนี้คือไม่มีของนะครับ แต่เขาว่าจะมาเข้าจะเข้าแหละครับคงเร็วๆนี้แหละครับก็ รอไปก่อน ที่มีคือ เป็น cruiser เล็กๆนะครับ cruiser พลาสติกยัมบะเหมือนกัน นะครับ ที่เหลือก็มีแค่รูปให้คิดถึงนะครับ บอร์ดนกกระตำนาน กลวยเอาไว้ฝึกได้ครับ800นะครับ เทียบเลยนี่ นะครับ เอาไปฝึกกันได้ อันนี้ชุด truck อะไรเนี่ย นี่อ๋อนี่ truck สเก็ตปกติไม่ได้ truck เซิร์ฟ ครับสเก็ตบอร์ดครับสเก็ตบอร์ด อันนี้ก็สเก็ตบอร์ด นะครับ 1,400นะครับ Oxelo เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เล็กๆของเด็กครับ500นะครับนี่500เปิดบาร์แล้วกันอ่ะอันนี้500นะครับ นี่ เด็กๆถ่ายเล่นได้ครับอันนี้เด็กเล่นถ่ายเล่นก่อนได้ ครับ ก็อุปกรณ์ทั่วไป นะครับ สกูตเตอร์ อะไร200เนี่ย ไม่มี โอเค อันนี้ก็พวกสกูตเตอร์นะครับ ดูสภาพ บอร์ดนกหน่อยนะครับตัว test ที่นี่ นี่ไง demo อ๋อล้อเปลี่ยนไปแล้วมั้งเนี่ย ครับยางอึดตัวนี้ ตูดแตกนิดหน่อย โอเค นี่ครับมีที่ test ตอนนี้ truck นิ่มปล่อยไปแล้วครับ bushing โดนนวดทุกวัน บอร์ดไม่มีนะมีแต่บอร์ด test นะ เราก็ test ได้แค่นี้แหละ สุดทาง บอร์ดนกกระจำนาย จะมาหาไม่มีนะครับ ไม่ต้องมาหานะยังไม่มีเข้า อันนี้จะเรียก test ได้หรือเปล่า เพราะว่า พื้นที่มันมีแค่นี้เอง ไป ขนาดเล็กประมาณ 32 กว่าๆนะ แล้วก็ truck เป็น bushing อันนี้น่าจะเล่นมา เนี่ยครับชายมี ก็นุ่มแล้วครับ bushing ที่นุ่มเลยเพราะว่า น่าจะ โดนโลมาเยอะแล้วนะครับ โอเคครับก็ มาลองถ่ายกันดูนะเมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วนะครับแต่มันแคบไปหน่อย นะครับ บอร์ดนกดูโคตรเย็นนะแต่ ยังผิวใช้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ โอเคก็ว่ากัน โอเคก็แค่นี้นะครับก็ ถือว่าแวะมาก็พามาชมนะครับว่า ในเชลฟ์มีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับก็เท่าที่เห็นนะครับอุปกรณ์ป้องกันก็ยังหมดนะครับเหลือไม่กี่ไซส์แล้วก็บอร์ดนกไม่เคยเจอในแผงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขามีร้านให้ลองนะครับดีแคทลอนบางนา อยากมาลองกันได้ก็มานะครับผม โอเคแค่นี้แหละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีเลย ก็จะมาลงอีกนะครับ แก่อยากเซิร์ฟครับถ้าชอบก็กดติดตามช่องลีด้วยนะครับช่องลูกผมนี่แหละโอเคไป ก่อนกลับนะครับดีแคทลอนเขาก็มีให้สรงน้ำพระนะครับ วันนี้สงกรานต์นะครับมา สรงน้ำกันก่อนนะครับร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ ไปแล้ว เฟส ข้างนอกหน้าดีแคทลอนนะครับเขาก็มี ลานอุปกรณ์ให้ลองนะครับ นี่มีสนามบอลด้วย นะครับ จะซื้ออะไรได้ก็ test ได้เลยนะครับผม โอเค อ่ะอันนี้ปิดกล้องจริงๆแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
My name is Aida.